เจ้ายาสีฟันตัวนี้นะคะ ช่วยให้ฟันขาวโดยที่เราไม่ต้องไปฟอกฟันขาวนะคะ ใครที่กำลังจัดฟัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องฟันเหลืองหรือชอบทานชากาแฟนะคะ หรือมีแฟนที่ดูดบุหรี่นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทำให้ฟันขาวขึ้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นยาสีฟันนาโนเจลนะคะ นี่บีบมาแค่ปลายแปรงเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็แปรงเข้าไปนะคะ ฟันของคุณจะขาวขึ้นภายในหนึ่งหลอดนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆขาวขึ้นนะคะ โดยไม่ทำลายหน้าฟันนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆนะคะหนึ่งหลอดเนี่ยสามารถใช้ได้นานถึงสองเดือนเลยนะคะ และใครที่มีหินปูนเกาะหนาแน่นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยทำให้หินปูนหลุดนะคะ อันนี้นะคะเป็นยาสีฟันนาโนที่มีเจ้าเดียวเจ้าแรกในเมืองไทยนะคะ ที่ไม่ผสมแป้งและไม่ผสมน้ำตาลเห็นไหมคะ แปรงอะไรฟองเยอะมากๆแล้วก็ ฟองของเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ สีฟ้าตัวนี้ได้มาจากสาหร่ายทะเลนะคะ ที่ทำให้ฟันของเราเนี่ยค่อยๆขาวขึ้นนะคะ ใครอยากมีฟันขาวยิ้มมั่นใจติ๊กแนะนำเลยหลอดนี้นะคะ เปิดใจใช้แล้วจะรู้ว่ามันดียังไงลูกค้าสั่งซ้ำเยอะมากๆค่ะ